โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกับอยู่กับผมด้วยนะครับ วันนี้เราผมรถอยู่ดวงวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆผมขอเล่นก่อนละกัน เออมันเล่นยังไงนะ เออเก็บไว้พวกนี้งานหรอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเล่นยังไงนะครับ สำหรับผมผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ What the fuck อ๋อแล้วนะครับเรา เก็บบุรีนะครับมาวัตถุที่ปล่อย แล้วเก็บ ปล่อย
เดี๋ยวแล้วถ้าไม่ได้มาเรียนเด็กดอง มาลองดูถึงหนู
จะดูดเลยนะครับดูด
ถึงหนู
นี่วิธีการเล่นกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเลย
แหม ไม่ใช่หน้านะมาลองก็จะมีหง
โอเคชนะแล้วนะครับ
ไม่จริง ดูดูดูไม่จริง
ชนะแล้ว
ไม่จริงค่ะ น้ำเรื่องจริง
ชนะแล้วนะครับ
โอเค
ว้ายโฆษณา
ทำไมมันไม่เกม
โอ้
เปลี่ยนชุดนะคะเอาในเพลงนี้
โอ้เฮียโฆษณาทำไมเนี่ย
มีชุดด้วยค่ะเพลงเพลง
โอเคครับ ว้าย
เคเคเค
อะไรเนี่ย ด่านอะไรของมัน
วันนี้มันจะเปลี่ยนชุดจะไม่ไม่เปลี่ยนชุดจะ
ไม่เคยเล่น โอ้ยไม่เข้าใจการกดการเล่น
มา ชุดมามิมามิเนี่ย เดี๋ยวจะ
เออเล่นไม่เป็นนะ
ไปเร็ว
ทำไงเนี่ย ห้ามโดนบล็อกไอ้พวกนี้หรอ
ตึงนี้กับมัง
หรือว่า
เราพูดหมดเจ็ดยี่สิบ
เฮ้ย อะไรอ่ะเล่น
มาที่ไหนเนี่ย
วัดผมก็เล่นแล้วนะเกมนี้มันจะมันสุ
พี่ใส่
อ๋อมันสุ่มนะครับ
เราจะผมผมมาหมาหนู
แต่แค่มันสุ่ม
จะปี
โอ้โคตรเก่ง เก่งจังเลย เขาจะเก่งไปไหนเนี่ย เขาโคตรเก่งเลยนะกดข้ามไม่ยังไม่ดูหรอก
ปูปลา
โอเคมาแล้ว หัวแตก อืมไม่แตกขี้เกียจเล่นละ ก็อยากจะเล่นครับ นั่นนะเอาเจ็บหัวแตก ไม่หาเจ็บ ทำไมโทรศัพท์ตอนนี้มันแหลกมาก ไม่ว่าจะทำอะไรไปหมด อืม ป้องหัวแตก ป้อง ก็สนุกกันนะ อ๋อเย่ชนะแล้ว อืมชนะแล้วอ๋ออ้าว โฆษณานั่นไง ทำไมเกมนี้โฆษณาเยอะจังเลยวะเนี่ย โฆษณามันเยอะมากอาจจะจะ เอ่อ ไปตายไป โอ้โหผมควรตายเลยนี่ สมควรมากเลยที่จะตาย ตรวจสอบร่างกาย ว่าแกมีอะไร อ๋อ มีแค่ดอกไม้ ไปขึ้นสวรรค์ไปมึงอ่ะ โอ้เริ่มมา ก็มีแหวนเว้ย ตกใจหมด อะไรวะ แหวนจะไม่ใจ คิดว่าตามัน อันไหน ผ่าน แต่ว่าทำไมแหวนมันไปไม่ได้ไม่เข้าใจ อืมว้ยอะไรในด่านที่ยี่สิบแปดไม่เข้าใจ ว้ายโฆษณาที่จังเบย อยากตบโฆษณาให้ฟังจริง จะมีมาทำไมเนี่ยโอเคมาแล้ว เออนาลุก ใส่หัว ให้มัน เอาไป ไป ปีกเอาไป โอเคเรียบร้อย มาทำไมนักหนาวะ มาแล้ว ป้องหัวแตก นะ โอ้โหเกลียดด่านนี้มาก อะไรเนี่ย
ฉันระบายออกจากหัวใจ
เกลียดมากเลย โฆษณากาก มาทำไม มาแล้ว ขี่รถตามคนเหรอ มัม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  พวกคนบาป เรียกอะไร นาน ก็เก็บไว้เยอะหรอก คูเจ็ดเองนะ กากมากเลย ว้าย อะไรนี่ ไม่เข้าใจเลยนี่ เออ เออ อะไร ช่างมันช่างมัน โอเค อืมไม่เข้าใจ What the fuck? What? ทำไมมันเหลียกอย่างนี้ เดี๋ยว ถ้างั้นก็ขอ ขอให้มันแบบดู อ๋อ ก็ต้อง จบ สวัสดี ตรงนี้นะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ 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 อืม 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 สวัสดีกับ